ชีวิตของคนเรา จะเริ่มต้นด้วย การเรียนการศึกษาหาความรู้ประมาณ 20 ปี นั่นคือช่วงแรก พอช่วงที่สองก็ทำงาน ทำงานนี่ก็ประมาณ 40 ปีนะครับ และโดยเฉพาะคนที่ทำงานประเภทรับเงินเดือนเป็นค่าจ้าง ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือเป็นลูกจ้างบริษัท งานประเภทนี้ เจ้าตัวไม่ค่อยจะคิดอะไรมาก เพราะยังไงยังไงก็มีงานทำมีเงินเดือนใช้ จะไม่ค่อยวางแผนชีวิต ทำงานไปเรื่อยๆ นะครับ พอบั้นปลายหลังเกษียณเนี่ยมักจะไม่ค่อยเหลืออะไร แล้วก็อยู่แบบไม่สุขสบาย บางรายและหลายๆ รายมีหนี้สิน ที่ยังต้องรับผิดชอบ แต่แรงที่จะทำงานเนี่ยมันก็หมดไปแล้ว มันก็ ร่อยหรอไปแล้ว นี่คือชีวิตของคนกลุ่มนี้ บางคน ที่รับมรดกมาจาก บรรพบุรุษ ก็อาจจะขายไป อาจจะด้วยตั้งใจจะขาย หรือเกิดอุบัติเหตุทางเศรษฐกิจทางการเงินก็ขายไป หลังเกษียณ ในเมื่อไม่มีอะไรไม่มีบำนาญ ก็ ทำงานอะไรก็ได้ที่พอ จะได้กินได้ใช้ไปแต่ละวัน ประเด็นก็คือว่า หลังจากคุณหมดแรงแล้วเนี่ย คุณจะอยู่อย่างไร จะดำรงชีพอย่างไร ยุคนี้มันต้องคิดนะครับ เพราะเป็นยุคปลาเร็วกินปลาช้าและปลาฉลาดกินปลาโง่ โลกมันเปลี่ยนแปลงเร็วนะครับ อดีตกับปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันมาก คุณลองคิดดูนะ สมัยที่ ปุ๋ยอะนะครับ กระสอบละ500ยางพารา กิโลละ80ถึง120นะครับ คุณอยู่สบาย แต่ปัจจุบัน ยางพารา3โลร้อย ปุ๋ยกระสอบละ 1,500 ถึง 1,800 แล้วคุณจะอยู่รอดได้อย่างไร ถ้าคุณไม่ปรับความคิด ยุคนี้นะครับ บรรดากูรู ระดับโลกผู้นำโลกเนี่ย เขาได้สั่งสอนไว้ว่า พยายามอย่าเป็นผู้ผลิต นะครับพยายามอย่าลงทุนเป็นผู้ผลิต เช่น ลงทุนไปเลี้ยงหมู ลงทุนไปทำสวน อะไรเหล่านี้เป็นต้น ทำไม เพราะว่าผู้ผลิตนั้นจะถูกกำหนดต้นทุน เช่นเลี้ยงหมูเนี่ย เวลาจะขายหมู ผู้ซื้อก็กำหนดราคาขาย จะซื้อปุ๋ย ผู้ขายปุ๋ย จะซื้ออาหารสัตว์ ผู้ขายก็กำหนดอาหารสัตว์ จะปลูกยางพารา ปลูกปาล์ม ปลูกพืชอะไรก็ตามแต่ เวลาจะขายผู้ซื้อก็กำหนดราคานะครับ เวลาจะซื้อปุ๋ย ผู้ขายก็กำหนดราคา ดังนั้นการยืนอยู่ในตำแหน่งผู้ผลิตนั้นน่ะอยู่ยากนะครับ ต้องดิ้น ต้องพยายามไปอยู่ตรงตำแหน่งของพ่อค้าคนกลาง ซื้อมาแบบซื้อมาขายไป เราสามารถกำหนดได้ว่าจะซื้อมากิโลละเท่าไหร่ หน่วยละเท่าไหร่ และจะขายไปเท่าไหร่ มีกำไรเท่าไหร่นะครับ เพราะเห็นว่าคนที่รวยนั้นน่ะส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าคนกลาง คือเป็นเจ้าของตลาดหรือผู้ทำตลาด ก็คือคนที่ซื้อมาขายไปนะครับ ชีวิตแบบนี้นะครับ ชีวิตแบบแรกเนี่ย หลังเกษียณเนี่ยอยู่ไม่ค่อยสบายนะครับ อยู่อย่างทุกข์ทรมานลำบาก ไหนลูกหลานตกงาน ไหนคนนั้น ลูกหลานคนนั้นมีปัญหาเรื่องการเงิน คนโน้นมีปัญหาเรื่องการดำรงชีวิต จะช่วยเหลือลูกหลานก็ช่วยยากนะครับ อย่าว่าแต่จะช่วยเหลือลูกหลานเลยครับ ช่วยเหลือตัวเอง บางคนหลายคนก็ยากลำบากนะครับ ไม่มีทางออกนะครับ ทีนี้ชีวิตของคนรุ่นใหม่นะครับ ของคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ เมื่อเขามีประสบการณ์จากชีวิตเดิมๆ ของคนรุ่นเก่าเนี่ย เขาก็เรียนหนังสือประมาณ 20 ปี ระหว่างเรียนเนี่ย เดี๋ยวนี้ยุคนี้นะครับ เขาก็ทำงานไปด้วย เรียนไปก็ทำงานไป เพราะว่าเขารู้ว่าจบออกมาเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ตกงาน เพราะฉะนั้นต้องหางานทำระหว่างเรียนไปด้วยนะครับ และชีวิตของการทำงานของคนรุ่นใหม่นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณไม่เกิน 10 ปี เขาวางแผนชีวิตทำงานไม่เกิน 10 ปีเสร็จ เสร็จแล้วก็เกษียณ และยุคเกษียณ ยามเกษียณ ช่วงเกษียณนั้น เป็นช่วงของการใช้ชีวิต คือได้พักผ่อน ไปเที่ยวโน่นไปเที่ยวนี่ อยากทำอะไรก็ทำได้นะครับ และคนประเภทนี้นะครับ มักจะทำงานใหม่ๆ นะครับ เช่นเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม ก็คือเจ้าของระบบที่ใช้เทคโนโลยีทำงาน เช่นเจ้าของ Lazada นะครับ เจ้าของ Shopee เจ้าของ Amazon.com เจ้าของแฟรนไชส์เซเว่น อะไรประมาณนี้นะครับ คนเหล่านี้จะอยู่อย่างสุขสบาย แต่ก็ต้องชาญฉลาด ต้องมีความสามารถสูง น้อยคนที่จะทำได้นะครับ อย่างเจ้าของแพลตฟอร์มในโลกนี้ก็มีอยู่ไม่กี่รายนะครับ ก็มี Amazon.com มี eBay มี Shopee มี Lazada มี Alibaba ก็แค่นี้แหละครับ นอกจากนั้นเจ้าของแพลตฟอร์มประเภทสาขาอื่นๆ ที่เป็นเทคโนโลยีก็มี YouTube มี Facebook แล้วก็มี Google นะครับ Airbnb ซึ่งบริการการท่องเที่ยวห้องพักของนักท่องเที่ยวนะครับ มีพวก Grab พวกการขนส่งโลจิสติกส์พวกนี้นะครับ ก็ไม่กี่เจ้าไม่กี่รายนะครับ เป็นอาชีพของคนที่ชาญฉลาดและมีความสามารถสูงนะครับ นอกจากนั้นนะครับ สำหรับคนทั่วไปเท่าที่ปรากฏเห็นในยุคปัจจุบันนะครับ ก็คือกลุ่มคนที่หาโอกาสสร้างเครือข่ายทรัพย์สินนะครับ ที่เป็นคนนะครับ สร้างทรัพย์สินที่เป็นคน เช่น แอมเวย์นะครับ ก็มีผู้คนแอมเวย์นี่เยอะนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมาทำแอมเวย์ประสบความสำเร็จเป็นเพชรขึ้นไปเดือนละประมาณ 300,000 ขึ้นเนี่ยก็อยู่อย่างสุขสบาย เพราะหยุดทำก็ได้เงิน เนื่องจากว่าเอาสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยมาดำเนินวิถีชีวิตเป็นธุรกิจ ก็คือเอาคนที่แปรงฟันอาบน้ำซักผ้าล้างถ้วยล้างจานดูแลสุขภาพ เอาชีวิตคนเนี่ยนะครับมาเป็นธุรกิจ ต่างคนต่างได้ ไม่มีใครเสียเปรียบ ไม่มีใครได้เปรียบ งานแบบนี้นะครับ ทำเสร็จในชั่วเราก็จะสบายไปชั่วโคตร เป็นมรดกไปถึงลูกถึงหลานถึงชั่วโคตรนะครับ ไม่มีวันสิ้นสุด นี่คืองานที่มั่นคงและยั่งยืนแห่งยุคศตวรรษที่ 21 นะครับ ที่ผู้คนยังไม่ค่อยใส่ใจมากนักนะครับ คนที่มาอยู่ในแอมเวย์ปัจจุบันก็นะครับ ไม่เกินนะครับ ไม่เกิน 2 ล้านคน ก็ประมาณ 1,300,000 คน และคนที่เข้ามาทำธุรกิจเนี่ยเป็นอาชีพเนี่ยก็ประมาณ 330,000 คนเท่านั้นนะครับ แล้วก็คนที่ประสบความสำเร็จมีรายได้หกหลักขึ้นไปเนี่ยก็เยอะนะครับ ก็เป็นหมื่นนะครับ เป็นหลักหมื่นนะ ส่วนคนที่มีรายได้น้อยๆ ก็ประมาณเดือนละ 300-400 จนถึง 30,000 นี่ก็ประมาณสัก 300,000 คน ก็ถือว่าเยอะกว่าผลงานของรัฐบาลทุกรัฐบาลนะครับ ที่ไม่ได้ทำให้ผู้คนเนี่ยร่ำรวยขึ้น แต่ก็ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่จนลงทุกรัฐบาลนะครับ ผู้คนจะจนลง จนลง จนลง แต่คนที่รวยก็รวยขึ้น รวยขึ้น รวยขึ้น เพราะทุกรัฐบาลก็จะเอื้อนักการเมือง เอื้อนายทุน เอื้อนักการเมืองด้วยกัน เอื้อ องค์กรที่มีอำนาจ เช่นเอื้อให้กับตำรวจทหาร เอื้อให้กับสถาบันบางสถาบันอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนประชาชนคนทั่วไปเนี่ย ก็มักจะไม่ค่อยได้รับเอื้ออะไรเป็นพิเศษ ก็รับผลประโยชน์ไปตามกฎหมายที่เขากำหนดนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ